สวัสดีครับพบกับดินอู่สหกิจไฮดรอลิกนะครับวันนี้เรามา ชมกับรถบรรทุกแก๊สกันนะครับ มาชมรอบๆตัวรถกันนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับสำหรับ สเปคและความยาวนะครับ รุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่า จะเป็นระบบโซ่กำลังนะครับจะไม่ใช่สลิง เพราะว่าตัวนี้จะรับน้ำหนัก แปดร้อยโล ตัวกระบะของเราภายในนะครับเราได้ทำการซอยช่องสำหรับให้ลูกค้าได้วางถังแก๊สเรียบร้อยครับ ฝาท้ายลิฟต์ของเรานะครับด้านท้ายเราได้ทำการทำข้อกันตกสำหรับถังแก๊สหรือว่าถังลมไว้นะครับตัวนี้สามารถพับปิดและเปิดเองได้ครับ ช่วงล่างทำการเสริมแหนบเปลี่ยนโช้คให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่เจตมากนะครับที่ไว้วางใจอู่ของเรา ขอบคุณนะครับหากลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ หก ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ